สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามร้านขายเครื่องเสียงกลางแจ้งรุ่งโรจน์หรือเต็นท์บางเสาธงสมุทรปราการอยู่นะจ๊ะก็วันนี้นะครับมีตู้รุ่นใหม่นะครับคือเอาง่ายๆเจ็บแต่จบนะ ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับที่เราใช้กันอยู่นี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าตู้คาราโอเกะ มีอะไรบ้างเบส15 นิ้ว1ใบ เสียงกลาง8 นิ้ว2ใบนะครับแล้วก็มีไมค์ลอยแถม2ตัวคุณพี่ดูนะกล้องพยายามซูมไม่ทันนะครับมีไมค์ลอยแถม2ตัวคลื่น UHF เป็นเหล็กอย่างดีมีเอฟเฟกต์ด้วย Reverb Echo Delay มีให้พร้อมเดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อน Check two delay Reverb Check two ฮัลโหลทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบทดสอบ มีที่เลือกหลายเสียง Echo นะครับเราก็มีฮัลโหล Check two ฮะ สวัสดีครับ Check two สวัสดีครับ Check two สวัสดีครับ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  Check two ฮะ โฮ two ฮะสวัสดีครับนะครับเสร็จจากเรื่องเอฟเฟกต์แล้ว บลูทูธได้ USB ได้นะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราจะบอกว่า เวลาเก็บยังไงนะครับ จะให้ฟังเสียง sound ในกรณีที่นะครับ อยากยกไปไหนก็ไปได้นะครับไปได้หมดเลยนะครับ ทั่วราชอาณาจักร ทดลองเสียงไปแล้วอยากให้มาฟังของจริงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการใช้งาน นะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับเก็บยังไงเปิดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน หมุนมาเลย นี่คือด้านหลังนะครับแบตเตอรี่ในตัว พูดใส่ไมค์ดีกว่านะครับแบตเตอรี่ในตัวนะครับอยู่ได้ 1-3 ชั่วโมงนะครับตู้เป็นไม้นะครับกล้องซูมเข้ามา จะใช้ได้ทั้งแบตเตอรี่รถยนต์แบตเตอรี่ในตัวนะครับหรือว่าไฟบ้านก็ได้นะครับมี USB มีบลูทูธมีพัดลมให้นะครับตัวเล็กนะครับแล้วก็จะมีช่องไมค์เสียบต่างหากให้อีก3ช่องสามารถปรับนะครับเสียงตามระดับที่เราชอบได้นะครับแล้วก็สามารถ เขาเรียกอะไรอ่ะบันทึกเสียงของตัวเองได้นะครับในกรณีที่เราอยากรู้ว่าเฮ้ยเสียงเพราะไม่เพราะเสียงเป็นยังไงสามารถเอาโน้ตบุ๊กเอาโทรศัพท์มาเสียบต่อได้ช่องนี้เป็นช่องเสียบไมค์นะครับเป็นช่องเก็บไมค์ ทั้งซ้ายและขวานะครับ นอกเหนือจากนั้นเขาก็มีกระเป๋าให้ด้วย เห็นไหม นะครับ ง่ายๆเลย ล้อหมุนได้ล็อกได้นะครับ หมุนตามใจชอบอ่ะคือเข็นไปไหนก็ได้สบายๆเลย นะครับคือเข็นไปไหนก็ได้สบายๆดูนะ เนี่ยหมุนได้เลยถึงเวลาเราก็ล็อกนะครับอันนี้ก็สามารถเก็บนู่นนี่นั่นได้อีกนะครับแล้วก็เวลาออก เวลาไม่อยากเก็บ พับลง สายสเปคคอนลำโพงก็มีแถมให้นะครับ สายสเปคคอนลำโพงมีแถมให้ วิธีการเก็บง่ายๆกล้องซูมเข้ามา วิธีการเก็บง่ายๆนะครับ กล้องขอให้เห็นหน้าผมด้วย นะครับเดี๋ยวจะ ไม่เห็นหน้าคนขาย ปลดล็อกทั้งซ้ายและขวา ปลดล็อกทั้งซ้ายและขวา ง่ายไหมครับ ถึงเวลาเราก็ล็อก เก็บ แค่นี้เองกล้องซูมหน้าผมด้วย ถึงเวลาเราจะใช้งานหันตู้ขึ้นมานะครับแล้วก็ตั้งเหมือนเดิม ให้อยู่ในลักษณะนี้ นะครับแล้วเราก็ล็อก ทำระบบมาดีมากขอบอกเสียงไม่ธรรมดานะครับ เหมาะสำหรับ งานเคลื่อนที่เร็วนะครับรถแห่เล็กๆก็ได้นะครับประหยัดตังค์ด้วยนะครับ ในวัดในอาคารเรียนห้องเรียนหรือคุณจะไปร้องแคมป์ปาร์ตี้ที่ไหนก็ได้เบสแน่นๆกลางพุ่งๆเลยนะครับเนี่ยหมุนได้รอบตัว360องศา ตู้ก็น่ารักนะครับกระทัดรัด นะครับพอ ต่อเรียบร้อยแล้ว เสียบสายสเปคคอนที่เรามีมาให้ จบเปิดบลูทูธแค่นั้นเองนะครับไม่ยุ่งยาก นะครับตัวนี้ราคา10,000 กว่าบาทนะฮะเดี๋ยวยังไงเรามาคุยกันที่ร้านนะครับร้านเรายินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะครับ AEON First Choice บัตรเครดิตต่างๆทุกธนาคารก็รับนะครับยังไงก็มาดูที่ร้านแล้วกันนะครับ เก็บปลายทางก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ